ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนพรหมญาณนะคะ วันนี้แพนจะเอาไพ่ขลังนะคะ มาเปิดให้ทุกคนได้ดูในคอนเทนต์หรือว่าในหัวข้อว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ นี่ไง เป็นไพ่ของการเป่าประกาศ การเป่าประกาศนั่นก็คือว่ามันดังขึ้นมาในใจของเขาในสักระยะหนึ่งแล้ว ว่าเขาถูกใจคุณมากๆ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ นั่นก็คือมีความเข้าอกเข้าใจกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ จะไม่ชอบเรื่องการซุบซิบการนินทา หรือการที่จะต้องมานั่งดราม่าใส่ร้ายซึ่งกันและกัน ในความหมายก็คือว่า ถ้าจะเป็นความรักแล้วจะต้องรู้จักการประคับประคองซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ปรึกษากัน จะไม่เลือกตัดสินใจด้วยตัวเองหรือคิดเองว่า เธอคิดแบบนั้นฉันคิดแบบนี้ แต่จะเหมือนกับผู้ใหญ่ใช่ไหม มาปรับความเข้าใจกัน มาพูดมาคุยกัน จะไม่มีอีโก้ใส่ซึ่งกันและกัน นั่นแสดงว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย น่าจะเคยผ่านเรื่องราว toxic ดราม่าอะไรมาเยอะ หวังแต่ว่าการเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ มาเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีแล้วก็ไปต่อได้ในความมั่นคง จะไม่มีการเป็นแบบเหยียบย่ำซึ่งกันและกัน หรือว่าใช้วาจากล่าวร้ายให้โทษ มีแต่เรื่องร้อนใจจะไม่เกิดขึ้น มันเป็นการฟื้นฟูซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะออกมาดีทั้งคู่ถูกใจซึ่งกันและกัน ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูลักษณะความสัมพันธ์ว่ามันจะดำเนินไปในรูปแบบไหนนะคะ ในขณะที่ตอนนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้รับความชัดเจนหรือยังไม่ได้รับการพัฒนาไปดูว่า มันจะเป็นในรูปแบบไหน คือตัวคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาแล้วก็ได้ หรือบางคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่อยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นคนที่ชอบ ดูแล ใส่ใจ ห่วงใย บุคคลรอบข้าง แล้วก็ชอบในเรื่องราวของการเดินทาง การติดต่อ การสื่อสาร การไม่อยู่กับที่เพื่อพัฒนาตัวตนนะคะ คุณจะหันหลังให้กับทุกดราม่า เพราะคุณมองว่าชีวิตของฉันเนี่ย ที่เหลือเนี่ย มันควรจะต้องได้รับความสุขได้แล้ว มันไม่ควรที่จะต้องมานั่งคิดในเรื่องราวของอะไรที่มันสลับซับซ้อนมากมาย เพราะด้วยพลังงานของคุณเป็นผู้ให้เมื่อเป็นผู้ให้แล้วสถานะอย่างเดียวก็คือการไปต่อข้างหน้าแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เป็นผู้ให้ให้ได้ในวงกว้าง คือคุณทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็มองถึงอนาคตว่า ถ้าตรงนี้คุณสามารถทำอะไรได้ในหลายๆอย่าง นั่นบ่งบอกถึงว่าชีวิตของคุณมันก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นการมองแค่ตัวเอง แต่ทำเพื่อ ใครหลายๆคน เพราะคุณเป็นแม่น่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความเป็นส่วนตัวเนี่ย ความกังวลใจเนี่ย จะต้องตัดให้ลดน้อยถอยลง เพื่อชีวิตน่ะ อีกหลายๆคนเนี่ยจะได้ไปต่อได้รวมทั้งตัวของคุณเองด้วย แล้วคุณก็มองว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ดีนะ ตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตหรือพูดคุยกับคุณเนี่ย มันสร้าง balance สร้างความรู้สึกที่ดี มีการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน มันไม่ได้มีประเด็นดราม่าอะไรเหมือนกับที่ผ่านมาที่คุณเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic จนคุณน่ะเคยหันหลังให้กับความรักอะมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ มาให้ความสนใจในเรื่องของการงานความมั่นคง จนอาจจะลืมไปแล้วซะด้วยซ้ำว่าเรายังต้องการความรักอยู่หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเก็บใจไว้นานไง มันคือยังหาคนที่ถูกใจไม่ได้ และที่สำคัญคือไม่อยากที่จะเจ็บซ้ำๆอีก เพราะพลังงานส่วนมากที่เจอเมื่อในอดีตน่ะ มันไม่สามารถที่จะหวังใจได้ว่าจะมาเป็นคู่ครองคุณได้ หรือทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจว่าความรักของคุณมันจะปลอดภัย แต่ตอนนี้คุณได้ดีลกับเขา เขาคนนี้เข้ามาในรูปแบบของมิตร แล้วก็มีความจริงใจ มันมีความผูกพันซึ่งกันและกันน่ะ เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณก็แอบคิดแหละ ถ้าแบบเนี้ยมันต่อยอดได้ก็ดีนะ เพราะเหมือนกับเขาถูกใจคุณในหลายๆอย่าง แต่ทีนี้ว่า คุณก็มองว่ามันเป็นแต่เราฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่คิด เพราะเราไม่รับรู้ความรู้สึกของเขาเลยว่าเขาจะคิดกันแบบเดียวกับเราไหม มันจะเป็นการเอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้คิดน่ะ มันเหมือนกับเป็นการยัดเยียดความรู้สึกให้เขาไหม ก็แอบกังวลใจว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราควรจะต้องเบนความรู้สึกออกมาได้แล้ว ไม่ควรที่จะต้องไป คาดหวังหรือออกแนวเป็นแบบให้เขาจะต้องรู้สึกอึดอัดใจ นี่คือสิ่งที่คุณคิด แล้วก็รู้สึกสบายใจแล้ว เมื่อคิดได้แบบนี้ มันไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องคาดหวัง แต่ทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว แล้วคุณก็ใช้ชีวิตได้ดีแบบไม่ได้มีใคร แต่ก็มีความสุข อาจจะมีเหงาบ้างอะไรบ้างว่า บางครั้งก็อยากได้รับการ support การดูแลใส่ใจด้วยคำพูด หรือการได้อยู่ใกล้ชิดกันช่วยเหลือกันไปไหนอะไรแบบเนี้ย แต่เมื่อมันไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วคุณก็คิดว่าการพูดคุยของเขาเนี่ยมันคือกำลังใจเสมอ เวลาคุณไปไหนหรือทำอะไรเนี่ย คุณจะมองว่า ดีนะ มันเหมือนกับมีกำลังใจทุกครั้งที่ได้นึกถึงเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งของเขาบ้าง เขาเป็นอย่างไร เนี่ย The Lover ใบแรกเขารักคุณนะ บอกแบบนั้นเลย หรือถ้ายังรู้จักกันได้ไม่นาน ชอบ ถึงขั้นเยอะแล้วด้วยแหละ แล้วเขาก็มีความกังวลใจในเรื่องราวเก่าๆของเขา 5 เหรียญน่ะ ต้องบอกแบบนั้น เพราะเรื่องราวเก่าๆของเขาเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้รับการเคลียร์ หรือแค่อยู่ในช่วงของระยะเวลาของการ ห่าง เพื่อมาทบทวนดูว่าจะไปต่อได้ไหม หรือว่า บางคนก็ห่างไปแล้วจนต่อไม่ติด แต่เขาก็ยังคงใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อสร้างสรรค์งานหน้าที่ของเขาให้ดี แล้วก็ปรับปรุงจิตใจของเขา นั่นแสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คนคนนี้ จะต้องได้รับความเสียใจ ความผิดหวังเมื่อในอดีต ใช่ การงานก็ผิดพลาดเสียหาย เพราะชีวิตมันเกิดการสะดุดไง เลยทำให้ครั้งเนี้ย เขาจะต้อง รีเซ็ตกับชีวิตใหม่ การวางแผนอนาคตใหม่ด้วยความชัดเจนแล้วก็เที่ยงตรงไม่โกหกตัวเอง อะไรที่คิดว่ามันน่าจะใช่มันเป็นไปได้ ก็จะทำ แต่ถ้าอันไหนมองว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แล้วมันลังแต่ที่จะถ่วงเวลา เขาจะตัดทิ้งทันทีนะ ด้วยตัวของเขาเอง แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเขารู้สึกมีใจให้กับคุณ แล้วเขาก็ชอบคุณมากๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่สดใสแล้วก็น่ารัก มีอะไรหลายอย่างที่ถูกใจเขา แต่เขาอาจจะสุภาพแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกกับคุณมากมาย เพราะเขาก็ไม่รู้ ว่าตัวคุณคิดยังไงกับเขา แต่ มันคือโอกาสในเรื่องราวของความรักแหละที่มันกำลังเดินหน้าแบบช้าๆ แล้วก็มั่นคงนะคะ เขา กำลังคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะ มี อะไร ที่นอกเหนือจากการทำงาน การใช้ชีวิตแค่ลำพัง นั่นก็คือ เขาคิดในเรื่องราวของคุณด้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่คล้ายๆกันกับเขา ไพ่ดาบก็คือเป็นคนตรงชัดเจน มองอะไร ถึงในหลักของความเป็นจริง แล้วก็ ไม่ดึงดราม่า คุณน่ารักมากในสายตาของเขา แล้วคุณก็เป็นความหวังของเขานะ เดอะสตาร์น่ะ จากคนคนหนึ่งซึ่ง อาจจะอึดอัดในเรื่องราวของความรักมา หรือมองว่าความรักทำให้มัน เป็นปมของเขา ทำให้เขานึกถึงทีไรเกิดขึ้นแต่ความเจ็บปวด มันได้มาลายหายไปหมดแล้ว มันเหลือแต่ความสนุกสนาน ความสดชื่น ความน่ารัก ด้วยตัวของคุณเองที่มาเปลี่ยนแปลง จนเขาแทบจะขาดคุณไม่ได้ เวลาอยู่ห่างไกลกันมันจะมีพลังงานของเขา คอยติดตามคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าเวลาอยู่ต่อหน้าเนี่ย เขาจะไม่แสดงออกอะไรใดๆเลย ให้คุณได้ทราบว่าเขาอะชอบคุณนะ หรือเขาต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ เขาอาจจะคุยกับคุณแบบเพื่อนคนคุยทั่วไป แล้วก็จบกันแค่นั้น แต่มันไม่ใช่ ในเวลากลางค่ำกลางคืน หรือเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองอะ เขาจะนึกถึงคุณ แล้วเวลานึกถึงคุณอะ เขาก็จะมองต่อยอดไปถึงในเรื่องราวของอนาคตด้วยนะ เขามองว่าคุณอะเป็นสเต็งนั่นหมายความว่าคุณเป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นอะไรได้หลายอย่าง แล้วนั่นก็คือความปลอดภัย ในความหมายก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถที่จะอยู่ได้ เขาก็ต้องมองว่าถ้าสมมติเป็นครอบครัวกันแล้วใช่ไหม เกิดวันใดเขาตุยไปหรืออะไร <laughs> คุณก็สามารถดูแลลูกได้ ดูแลคนในครอบครัวได้ เขาก็จะลดความกังวลใจในตรงเนี้ย เขาเป็นคนที่มองอะไรมองไกลแล้วก็ไกลมาก ก็เพราะว่าชีวิตเขามันอยู่ในเส้นของความไม่แน่นอนมาโดยตลอดไง เพราะฉะนั้นการจะมีใครในแต่ละครั้งเนี่ย นับตั้งแต่นี้ไปอ่ะ เขาจะต้องใช้ความคิดเยอะแล้วก็มากมาย เขาจะดำเนินความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ อันเนี้ยเป็นไพ่ transform การไปข้างหน้านะคะ จบจากเรื่องเดิมๆน่ะ แล้วไปอย่างช้าๆ ค่อยๆดูใจกันไป เรียนรู้กันไป แต่มันจะมั่นคงนะ อันเนี้ยเหมือนกับเป็นคู่บุญคู่บารมีกันน่ะ มาแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เขาอะมีใจให้กับคุณ แล้วเขาคิดได้เลยว่าตัวคุณน่ะ เคยผิดหวัง เคยเสียใจกับอะไรมา เขาจะไม่ทำสิ่งนั้นกับคุณ แต่เขาอะจะเรียนรู้คุณ แล้วก็ค่อยๆทำให้คุณน่ะ ได้เรียนรู้เขาด้วยเช่นกันว่าเขาสามารถที่จะให้ความปลอดภัยกับคุณได้ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงออกซึ่งความรักไม่เก่งนะ แต่ความเชื่อใจอ่ะสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของเขาเองอ่ะ เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งอ่ะ ช่วงที่คุณรู้สึกแย่ๆ คุณได้กำลังใจจากเขาอ่ะ เหมือนกับเขาจะรู้ทันคุณว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร คุณคิดอะไร เขาจะเข้ามาในจังหวะที่คุณต้องการความช่วยเหลือ และพลังงานนั้นน่ะ มันก็ดีต่อตัวเขาแล้วก็ดีต่อตัวคุณด้วย เพราะเวลาเขาพูดกับคุณเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เขาฮีลใจตัวเขาเองด้วยในระดับหนึ่ง เนี่ย พลังงาน Temperance แล้วก็ The Sun เนี่ย มันก็คือความยิ่งใหญ่ และมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ คือความสดใส ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ คุณน่ะเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆ มีค่ามานานแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้ และก็การหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้ซึ่งกันและกันเนี่ย มันตอบโจทย์ได้ว่าทั้งคู่ใจตรงกัน นับตั้งแต่นี้ไปคุณรอดูได้เลย เขาจะ take action กับคุณ ไม่มาก ไม่น้อย แต่สม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นความรักที่ยั่งยืน เพราะคุณและเขาเนี่ยมันขึ้นพลังงานไพ่คู่มา2ครั้งแล้วเห็นปะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยไพ่10เหรียญกับไพ่พระใช่ไหมเป็นคู่บุญคู่บารมี อันนี้ก็เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ซึ่งกันและกันน่ะ ซึ่งตัวคุณน่ะก็คืออยู่ในพื้นที่เซฟโซนมานานแล้ว ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร ได้แต่มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็คิดด้วยว่าการมีความสุขกับตัวเองอ่ะน่าจะปลอดภัยมากที่สุด เพราะการมีความรักของคุณในแต่ละครั้งอ่ะมันทำให้คุณอ่ะต้องหยุดชะงัก แล้วก็ผิดหวังเสียใจ ต้องมาฮีลใจตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่เคยได้เป็นตัวจริงแบบไพ่ The Empress เลยสักครั้ง บางครั้งได้เป็นตัวจริงอยู่แป๊บเดียวก็มีคนอื่นมาแทรกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ซ้อนหรืออะไรแบบเนี้ย แต่เขาคนเนี้ย เขาพร้อมที่จะมอบความเป็นตัวจริงให้กับคุณ เพราะเขามีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล ว่าเขาอยากเจอคู่ที่เป็นคู่แท้ของเขา คนที่จะเป็นความรักที่จะอยู่กับเขาไปยาวๆนานๆ มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ระหว่างที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ก็คิดถึงกันสม่ำเสมอ เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา แล้วไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย เป็นไพ่ของเนื้อคู่ หรือวันที่คุณและเขาเนี่ย มาเจอกัน แล้วมีโอกาสที่จะสมหวังกันด้วย ตัวคุณน่ะ อาจจะมองว่า ในเรื่องราวของความเป็นคู่ เนื้อคู่ การประสบความสำเร็จในความรักอ่ะ มันคงจะใช้กับคุณไม่ได้ หรือคุณจะไม่ได้มีวันนั้นน่ะ ให้เลิกคิดได้เลย เพราะมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน แล้วก็อีกไม่นานนี้ด้วย เพราะด้วยตัวของคุณน่ะ เป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็ให้คุณค่ากับคนอื่น สิ่งนั้นน่ะ มันเป็นการดึงดูดคนที่ใช่ เข้ามา โดยเฉพาะตัวเขา เขาก็คิดกันแบบเดียวกับคุณนั่นแหละ ว่าเขาอะต้องการคนที่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน และก็จะไม่ทำร้ายกันด้วยคำพูด แต่จะอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ มันก็สานต่อกันมาเรื่อยๆ จนเขาตัดสินใจได้ว่าเนี่ย สิ่งที่เขาเก็บอยู่ในใจนั่นก็คือการที่เขารู้สึกดีกับคุณ เขาจะตัดสินใจเข้าหาคุณในรูปแบบที่มาพูดเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ ทีนี้เอาไพ่ขลังมาสรุปอีกรอบหนึ่ง มันจะเป็นแบบไหนต่อ ก็คือเขาเข้ามาเพื่อแต่งเติมสีสันให้กับชีวิตของคุณ มาเติมเต็มอะไรหลายอย่างจากสิ่งที่คุณเคยโดนคนทำร้าย ความรักที่เป็นพิษ แต่เขาจะมาให้ความรักที่เป็นแสงสว่าง ที่นำทางให้กับชีวิตของคุณ เขามาเพื่อคว้าคุณ คุณเป็นเสมือนกับรางวัลชีวิตของเขา เป็นดาว เป็นอะไรหลายอย่างนะคะ ในเรื่องราวของความเจ็บปวดเมื่อในอดีตน่ะ มันได้ตายลงไปหมดแล้วนะคะ มันจะเหลือแต่ในเรื่องของการที่ เราอาจจะมีการไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ได้พบได้เจอชีวิตที่ดี ชีวิตที่สมบูรณ์ คู่ที่ดี คู่ที่ใช่ให้เข้ามา มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเกิดในเรื่องของทางแยก หรือได้เกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้สะดุดกันไปชั่วคราว และทีนี้ก็คือการกลับมา ทีนี้จะดีมากกว่าเดิม มันจะมีการเป่าประกาศ การได้แสดงออกซึ่งความชัดเจน คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะ แล้วเขาก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะฉะนั้นความรักของคุณและเขาอ่ะ มันจะเกิดในเรื่องราวของการเป็นครอบครัว ซึ่งจะอยู่กันไปยาวๆนานๆ บางคนก็มาจากการที่นับถือเจ้าแม่กวนอิม หรือการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ถึงได้มาเจอกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เนี่ยแหละเป็นการปลดล็อกชีวิตของคุณและเขาในเรื่องราวของความรักแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าจะว่าอย่างไรบ้าง อันเนี้ยแถมให้คว้าชัย ก็คือได้ มาครอบครองหรือได้เป็นคนรักซึ่งกันและกันนั่นเอง ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ทั้งคู่เคยผิดหวังเสียใจมา แล้วคราวนี้ก็มีแรงดึงดูดที่ดึงดูดคู่เข้ามา มันก็เข้ามาทั้งทางด้านการเงินแล้วก็การงาน มีการจีบกันด้วย แล้วก็เปิดใจคุยกัน เป็นความรักที่ดีอะค่ะ เป็นความรักที่ผูกพันกันในเรื่องราวของจิตวิญญาณ มันคุ้มค่าแก่การรอคอยเสียเหลือเกิน อาศัยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาไง ปาฏิหาริย์เกิด แล้วก็จะเข้ามาเร็วกว่าทุกครั้ง เพราะระหว่างทางเนี่ย ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไพ่พี่พันตามาดูนะคะ เอาพี่พันตาดีไหม หรือว่าเอาไพ่ keyword ดีกว่า พี่พันตาเคยใช้แล้ว ไพ่ keyword มาบอกนะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหน มันจะได้รับการพัฒนาเนี่ยก็คือการเข้าเป้าตรงจุดเลยนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงแล้ว แผลใจก็หายไป เพราะมาเยียวยาซึ่งกันและกัน อันเนี้ยเจ็บสาหัสหนักก็ได้รับการบรรเทา การเยียวยา จะเกิดความประทับใจซึ่งกันและกัน ในเบื้องแรกที่ได้เจอกันมิตรภาพ มันก็จะง่ายดายกับการที่จะได้ความรักครั้งนี้ เพราะทั้งคู่มีประสบการณ์นะคะ มันทำให้เป็นการเติมพลังซึ่งกันและกัน มีส่วนแบ่งกันในชีวิต หรือเป็นคู่กันนั่นเอง ข้ามอุปสรรคได้ แล้วก็แสดงซึ่งอำนาจ นั่นก็คือการเปิดตัวแบบชัดเจนนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรจะต้องครอบงำแล้ว ทุกอย่างก็จะประมาณนี้เลย มันจะเกิดความสะดวกสบายขึ้นในความสัมพันธ์ อะไรที่มันใช่มันจะง่าย มันจะไม่ยุ่งยาก แล้วมันก็จะไม่ซับซ้อนนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกได้ในราคา 100 บาท ก็ได้เข้าร่วมถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีไปในตัวแล้วนะคะ ก็กดที่สมัครได้นะคะ มี2ช่อง อีกช่องหนึ่งก็คือวินนี่ 94 ทาโร่ เป็นไพ่ ทาโร่นะคะ จะแตกต่างจากไพ่พรหมญาณ ช่องนี้ไพ่พรหมญาณบางครั้งก็จะสลับด้วยไพ่ขลังบ้าง ไพ่ยานาโลบ้าง ให้คุณได้เห็นหลายๆแบบนะคะ ไพ่ แล้วก็มีไพ่ ออราเคิลด้วยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีหลายๆรูปแบบ จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ แต่ละช่องก็ไม่เหมือนกัน ก็ติดตามทั้ง2ช่องเลยจะดีที่สุด คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ รายละเอียดใต้ description ด้านล่างแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อเป็นค่าครูนะคะ เพราะอันเนี้ยเรียนมากับอาจารย์พรหมญาณเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฤาษีลิงดำนะคะ กิจกรรมต่างๆก็จะมีแจ้งไว้ในชุมชน เร็วๆนี้เราอาจจะมีการ live stream กันเพื่อเปิดดวงสดนะคะ ให้ได้ดูด้วยไพ่พรหมญาณ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย